ตรงนี้จะเป็นป่านะคะ มันจะเป็น เขาเรียกทางลัดเนาะ ที่จะออกมาสู่วัดนะคะ อ่า ถ้าตรงไปอ่ะ ตรงไปเห็นไหมคะ หลังคาแดงๆอ่ะเป็นศาลาวัดเนี่ย เป็นศาลา เป็นเมรุ ซึ่งทางนี้จะเป็นป่า จะไม่มีบ้านคน ไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นที่อะไรเขา เป็นที่ดินวัดนี่แหละ แต่ว่า เขาทางกรมไฟฟ้าเขาเช่าเอาไว้ตั้งเสาไฟฟ้าค่ะ มันจะเป็นป่า แล้วก็ไม่รู้ใครมีใคร เอาลูกหมาสามตัวมาทิ้ง หมานี่ต้องมีคนเลี้ยงเพราะว่าคุ้นมาก นู่น นู่นอีกตัวนึง แม่เอาข้าวมาเทให้ พอดีลูกชายแม่เขา ขับผ่านเมื่อวานแล้วเขาเห็นเขาก็เลยมาบอกแม่ว่าเห็นลูกหมาอยู่ตรงนี้สามตัว ลูกหมาอ้วนแสดงว่าต้องต้องมีต้องได้อยู่บ้านคนมาก่อน อย่าเล่นกุญแจรถมึงอย่าคาบไปกูดึกแล้วกูกลับไม่ได้ อืม ถึงเจ้าตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไร บวม บวมเป่งเลยที่คอ แล้วก็มีน้ำบวมลักษณะเป็นน้ำเนี่ยค่ะ เจ็บใช่ไหมลูก โอ้โหปวดหัว อืม บวมเนี่ยค่ะ บวม ไหนแม่ดูที เฮ้ยใครเองเอาเองมาปล่อย อยู่นิ่งๆตา อืม บวมเป่งเลย อืม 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 แล้วบอยู่ไม่เน่งอ่ะเนี่ยค่ะ หมาคุ้นมากอ่ะ แสดงว่าต้อง โอ้ ถ้ามันทิ้ง มันก็น่าจะทิ้งสักตรงประตูวัดก็ยังดีนะ อย่างน้อยหมาไม่ได้เข้าวัดได้ นี่มาทิ้งไว้ในป่า แล้วตรงนี้มันจะมีอะไรให้กิน หมาก็ยังเด็กอยู่ เขาคงคิดว่าเออทิ้งไว้ตรงนี้หมามันคงเดินเข้าวัดเองมั้ง เออ ดีๆเพ เอามาทิ้งไว้ในนี้ ดีนะคะ ลูกชายแม่เขาผ่านทางนี้ไง เพราะว่าข้างในมันจะมีหมาอีกชุดหนึ่งที่ว่าแม่ต้องคอยให้ข้าวให้น้ำอยู่ มันก็จะทะลุกันได้ โอ้ช่างเจอแหละ ของแบบนี้เนี่ย ไม่เจอเงินสักกระสอบมั้ง <laughs> ไปกินไปไปกินไป ช่วงนี้ฝนตก เขาก็คงได้อาศัยแอบอยู่ในซอก อย่าทะเลาะกัน อ้าว ได้อาศัยแอบอยู่ในโพรงหินเนี่ยค่ะ มัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะเป็นโพรงเข้าไป ก็ยังพอได้หลบฝนหลบแดดนะคะ น้ำก็มี มันเป็นบึงน้ำเล็กๆ ข้างใน ในป่า เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อแม่นะคะ ว่าเออ นำเสนอแต่ อะไรที่มันชวนหดหู่ คือมันไม่รู้จะทำยังไงนะบางทีมันมาเจอไง มันก็อดที่จะนำเรื่องราวมา มาแบ่งปันกันไม่ได้เนาะ มันก็ไม่เชิงว่าจะหดหู่หรอกนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยอยู่ตรงนี้แม่ยังได้ให้ข้าวเขากินไง แต่ถ้าว่าเกิดไปอยู่จุดที่มันไม่มีบ้านคนแล้วแม่ไม่เห็นหรือว่าไม่มีใครเห็นที่ว่าเด็กๆต้องอดอะค่ะอันนั้นแหละมันมันนะมันจะชวนให้หดหู่อันนี้อย่างน้อยก็ ยังได้กินข้าวกินน้ำเนาะอยู่ตรงนี้ ภาระเพิ่มมาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องทะเลาะกันลูกเอ็นดูไอ้ตัวนี้อะ เอียงชะ บวมเป่งจิ้มลงไปเนี่ยมันนิ่มไงนิ่ม เฮ้ย